ณที่ว่าการอำเภอบางพลีนะครับ มีรายนามดังนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับลำดับแรกครับผู้บริหารโรงแรมโนวาเทลสมุทรสุวรรณภูมิครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นผู้จัดการบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้เตรียมการไว้เลยนะครับครับ ลำดับแรกนั้นนะครับเป็น ขอเรียนเชิญผู้บริหารโรงแรมโนวาเทลสุวรรณภูมิครับ ครับลำดับต่อไปครับผู้จัดการบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนครับ ลำดับต่อไปครับผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนโครงการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ ลำดับต่อไปครับผู้จัดการฝ่ายศูนย์การค้า มาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิครับ ผู้จัดการห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาบางพลีครับ ลำดับต่อไปครับประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบางพลีครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะท่านประธานสภาวัฒนธรรมตำบลบางพลีใหญ่ค่ะ
ครับ ลำดับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะสภาวัฒนธรรมตำบลบางปลาค่ะ
ลองแชร์พัดอยากไปดีนะเมื่อกี้บอกเขาบอก วิลเลจ วิลเลจ ลองมาละ น้องดูแลดีมากเลย ใช่ใช่
ลำดับต่อไปนะคะประธานสภาวัฒนธรรมตำบลราชาเทวะค่ะ ลำดับต่อไปประธานสภาวัฒนธรรมตำบลหนองปรือค่ะ ลำดับต่อไป อาจารย์วินิตม่วงนาคค่ะ ลำดับต่อไปคุณสุนีสุขมีค่ะ ลำดับต่อไปนะคะท่านกำนันตำบลบางพลีใหญ่ค่ะ ลำดับต่อไปท่านกำนันตำบลบางปลาค่ะ ลำดับต่อไปท่านกำนันตำบลบางฉลงค่ะ ลำดับต่อไปท่านกำนันตำบลบางแก้วค่ะ ลำดับต่อไปท่านกำนันตำบลราชาเทวะค่ะ ลำดับต่อไปท่านกำนันตำบลหนองปรือค่ะ ลำดับต่อไปท่านผู้ใหญ่สำเภาทองจันทโชติค่ะ ลำดับต่อไปท่านผู้ใหญ่สิทธิชัยโรจน์รัตนชัยค่ะ
ครับและสำหรับหน่วยงานไหนนะครับที่เพิ่งมาถึงนะครับก็ท่านก็สามารถมาแจ้งรายงานตัวได้นะครับที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นสถาน ประกอบการและก็ สถานศึกษานะคะ เริ่มจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตบางแก้วค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนพลูนเจริญวิทยาคมค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบางพลีราชบำรุงค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนสรรเสริมวิทย์ค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางฉลงนอกค่ะ นำเรียนนะคะ หน่วยงานใดที่มาแล้วนะคะเรียนเชิญท่านมาด้านหน้าได้เลยค่ะท่านให้รับได้เลยนะคะ หน่วยงานใดก็แล้วแต่นะคะที่มาแล้วท่านประธานนะคะจะมอบของที่ระลึกให้นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับผู้บริหารบริษัทแมกโมเลียครับขอเรียนเชิญครับ ครับ
ค่ะก็คงจะมีเท่านี้ก่อนนะคะถ้าหน่วยงานไหนมานะคะก็คงจะนำเรียนให้ไปรับที่ท่านนายอำเภอได้นะคะ ก็ดิฉัน
ครับและนั่นก็คือหน่วยงานต่างๆนะครับที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานประเพณีรับบัวประจำปี
ไม่เป็นไรค่ะ
2565 ใน